ฟุกแกเห็นไอเด็กผู้ชายที่แต่งตัวปอนๆคนนั้นไหม
ทำไมอ่ะเด็กผู้ชายคนนี้ แกรู้จักมันเหรอ
ไม่รู้จักแต่รู้ว่ามันโง่มาก แกรู้ไหมว่าฉันน่ะเอาเหรียญสิบกับแบงค์ห้าร้อยไปให้มันแกให้ทายว่ามันเลือกอะไร
ห้าร้อยเลือกเหรียญสิบทำไมอ่ะ
มันเลือกเหรียญสิบค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่เชื่อใช่ไหมตามมาเลย
เฮ้ย
ไอ้หนู วันนี้อยากได้อะไรนี้จ๊ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันโง่ <laughs> หนังโง่
อะไรวะเนี่ย ไอ้หนูพี่ถามจริงทำไมเองถึงเลือกเหรียญสิบวะ
พี่เป็นเพื่อนกับเขาใช่ไหม แล้วพี่รู้ไหมว่านิสัยเพื่อนพี่เนี่ยเป็นยังไง
ทำไมอ่ะยายอายน่ะเหรอยายอายก็ ถ้าไม่รวยมันก็คงไม่คบอ่ะทำไมอ่ะ
นี่ถ้าพี่รู้แล้วเนี่ย เงียบไปนะ ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยเลือกแบงค์ห้าร้อยก็จะได้ครั้งเดียวแต่ถ้าเลือกเหรียญสิบเนี่ยก็จะได้ทุกครั้งตอนเนี้ยฉันเลือกเหรียญสิบมาห้าเดือนแล้วก็ได้ประมาณ พันห้า
โห เองนี่ฉลาดไว้หนู ชอบอ่ะเอาไปทิปเพิ่มห้าร้อยชอบอ่ะความคิดนี่ฉลาดจริงๆเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ <laughs> รวยแล้วเรา <laughs> ได้มาตั้งห้าร้อยกับสิบบาทเฮ้ยมีแต่คุ้มกับคุ้ม นี่พี่ฉันมีอะไรจะถาม
อะไรอ่ะ
ที่พี่บอกว่าพี่สาวคนนั้นอ่ะคบแต่คนรวยแต่ว่าดูจากทรงพี่เนี่ยก็ไม่ได้รวยทำไมเขาถึงมาคบกับพี่ล่ะ
อ๋อนี่เองอยากรู้ใช่ไหม เรื่องมันก็มีอยู่ว่า จะไปไหนครับคนสวยให้พี่ไปด้วยได้ไหมอ่ะโอ้ยยิ้มฟันสวยแบบนี้พี่ชอบสเปคพี่เลย เฮ้ยบัตรออนสีเดียวกันเลยเพื่อนสาวดูดิอุ้ยสวยมากฉ่ำมากแก ไปเขียวแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะ
โอ้ยแก นี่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 ฉันยังไม่ได้ขอเบอร์เลยอ่ะสเปคฉันด้วยเนี่ย
โอ้ย อามฉันดูรู้เลยว่าคนเนี่ยสเปคแกชายแท้ตามไปสิคะไปเขียวแล้ว ไปเลย ไปเลยค่ะ
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้น ฉันขอเป็นเพื่อนกับพี่ด้วยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันอยากเล่นเกมกับพี่บ้าง
เกมอะไรอ่ะ
ให้ฉันทายไหมว่าเงินในกระเป๋าของพี่เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าฉันทายถูกนะเงินในกระเป๋าทั้งหมดของพี่เนี่ยต้องเป็นของฉัน
อ้าวแล้วถ้าเองทายผิดอ่ะพี่จะได้อะไร
ก็นี่ไง พันห้าร้อยจากเพื่อนพี่ฉันให้เลย
โอเคตกลงตามนั้นพูดแล้วนะ
จ้ะไม่คืนคำหรอกเท่าไหร่นะ สามพัน
เฮ้ยสามพันจริงด้วยอ่ะนี่เองรู้ได้ไงวะ
เอามันนี่เลยพันห้านี้ด้วย
เฮ้ย
ขอบใจมากนะสำหรับเงินสี่พันห้า
รู้ได้ยังไงวะ เฮ้ย ไอ้หนูกลับมาก่อนเฮ้ยกระเป๋าตังค์วางเวงเลย
พ่อหนุ่มจ๊ะ ป้าขอดูกระเป๋าตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ มีอะไรหรือเปล่าป้า
ขอดูก่อนป้าไม่เอาไปทำอะไรหรอกจ้ะ ใช่กระเป๋าตังค์ใบนี้จริงๆด้วยนะ เมื่อกี้อะป้าเจอว่ามันตกหล่นอยู่ดีนะเด็กเล่ร่อนเมื่อกี้ไม่ได้เอาไปอะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครอะ โอ้สามพัน
หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้นี่เอง ตังอยู่ครบของอยู่ครบ ก็ว่าทำไมมันถึงรู้ว่ามีเงินสามพัน อุ้ยขอบคุณป้ามากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยป้า
จ้ะ ป้าไปละ
อุ้ยเสียลูกไปสามพัน ดีนะเอกสารสำคัญไม่หายอ่ะ เจอเรื่องบ้าแล้ววันเนี้ย
ลูกชิ้นทอดจ้า ลูกชิ้นทอดอร่อยอร่อยไม้ละห้าบาทเองนะจ๊ะเชิญเลยจ้าลูกชิ้นทอดจ้า ลูกชิ้นทอดอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
พี่สาวจ๊ะ
ว่าไงจ๊ะ
ลูกชิ้นนี่ขายยังไงเหรอจ๊ะ
ลูกชิ้นทอดไม้ละห้าบาทจ้ะหนูเอากี่ไม้เอ่ย
ไม่เอาจ้ะ
ได้จ้ะ ลูกชิ้นทอดจ้า ลูกชิ้นทอดอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า ลูกชิ้นทอดจ้า เจฟิลสวัสดีจ้ะวันนี้เจ๊เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
สี่
สี่ไม้นะจ๊ะได้จ้ะ
อุ้ยเร็วๆสิไก่แค่ลูกชิ้นสี่ไม้นี่มันนานจังเลยอะ
ได้จ้ะเจฟิล
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีผักเหรอ
ไม่มีจ้ะเจ๊แค่นี้ฉันก็ขายถูกอยู่แล้วถ้ามีผักอีกฉันกลัวขาดทุนนะจ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนเขาก็แถมผักกันทั้งนั้นแหละมีแต่ร้านนี้แหละแม่ค้าขี้งก แล้วเนี่ยฉันไม่จ่ายนะหักจากค่าเช่าที่เลยก็แล้วกันจ่ายมาด้วยแปดสิบ
ได้จ้ะเจ๊ แปดสิบนะจ๊ะ
โอ้ย
พี่สาวจ๊ะ ฉันขอซื้อลูกชิ้นที่หลุดออกมาจากไม้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
แต่ว่าฉันขายไม้ละห้าบาทนะจ๊ะ
พี่สาวขายไม้ละห้าบาท ก็แปลว่าหนึ่งไม้มีห้าลูก ลูกละหนึ่งบาท ฉันขอซื้อหนึ่งลูกได้ไหมจ๊ะ นะจ๊ะพี่สาวนะ ฉันขอร้องแล้วจ้ะ ฉันไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วอะจ๊ะ ขอร้องนะจ๊ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ฉันหิวมากเลยจ้ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะนี่จ้ะ
พี่สาวจ๊ะ นี่มันห้าลูกไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องเก็บไว้กินเถอะพี่ให้
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ
แล้วนี่น้องจะไปไหนต่อเหรอจ๊ะเนี่ย
คือฉันจะกลับบ้านนะจ๊ะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยจ้ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันก็เลยต้องอยู่แถวเนี้ยจ้ะ
นี่เก็บไว้เป็นค่ารถกลับบ้านนะ
จริงเหรอจ๊ะ
นี่จ้ะรับไว้เถอะเก็บติดตัวไว้นะ
ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีพี่สาวเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดีแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
ลูกชิ้นทอดพอเพียงค่ะลูกชิ้นทอดหนึ่งบาทหนึ่งบาทมีหนึ่งบาทก็ทานได้นะคะเจฟิว
ทำไมเปลี่ยนมาขายแบบนี้แล้วล่ะ
อ๋อลูกชิ้นพอเพียงพอดีว่าฉันอยากจะช่วยเหลือคนที่เงินน้อยนะจ๊ะมีบาทสองบาทก็กินลูกชิ้นได้
<laughs> โอ๊ยเธอเล่นขายของเหรอจ๊ะขายของไม่ได้มาตรฐานผักก็ไม่มีนี่อะไรเนี่ยมาลูกชิ้นพอพงพอเพียงโอ้ยตายตายตายขายแบบเนี้ยฉันจะเตือนด้วยความหวังดีนะเจ๊งแน่ๆ <laughs> คนเราอะขายของมันก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ไม่ใช่ขายเอาบุญเอาการกุศลชิแต่ว่าฉันไม่ลดค่าเช่าให้หรอกนะจ๊ะ
จ้าลูกชิ้นพอเพียงจ้าลูกชิ้นพอเพียงหนึ่งบาทหนึ่งบาทจ้าเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทจ้า
นี่จ้ะกี่ลูกดีจ๊ะ
อ่ะห้าบาทค่ะ
นี่จ้ะ
สิบบาทจ้าฉันสิบบาทด้วยคนจ้า
สิบห้าบาทนะครับ
โอ้ย ขายได้ไม่ค่อยเยอะเลย แล้วแบบนี้นี่จะเอาเงินที่ไหน ไปจ่ายค่าเช่าเจ๊ฟิลเนี่ย ไม่พอแน่เลยอะ ลูกชิ้นจ้า
ค่าเช่า
เจ๊ฟิล วันเนี้ย ฉันมีไม่พอยังขายของไม่ค่อยได้นะจ๊ะเจ๊ ฉันขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
ขอเลื่อนไปก่อน <laughs> เป็นยังไงล่ะขายแบบพอเพียงแต่เงินเนี่ย ไม่เพียงพอ ฉันไม่เล่นด้วยหรอกนะฉันทำมาหากินไม่ได้ทำการกุศลถ้าเธอไม่จ่ายค่าเช่าก็ออกไปฉันจะให้คนอื่นมาเช่าแทน
พี่สาวจ๊ะ ฉันเหมาหมดเลยจ้ะ นับมาเลยว่ามีกี่ลูก
เหมาหมดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ พี่สาวจะได้มีเงินจ่ายค่าเช่า แล้วก็ยังมีเงินเก็บด้วย
ทำไมคุณใจดีจังเลยจ๊ะเหมาลูกชิ้นฉันหมดเลย หมดเนี่ยก็หลายร้อยเลยนะจ๊ะ
พี่สาวจำฉันไม่ได้จริงๆหรอจ๊ะ คนที่ขอซื้อลูกชิ้นหนึ่งบาท แต่ว่าพี่สาวเนี่ยให้มาทั้งไม้ แถมนะ ยังให้ค่ารถมาติดตัวตั้งหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ น้องคนนั้นนั่นเองนี่น้องแต่งตัวดูดีจนพี่แทบจำไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกจ้ะ ฉันเป็นเจ้าของบริษัทโรงงานน้ำจิ้มรายใหญ่ของประเทศไทย แล้วนี่น้องฉันเอง พอดีว่าเขาถูกจับตัวไป แล้วก็หนีออกมาได้ แล้วเขาก็บอกนะว่าเขาหิวมาก จนมาเจอผู้หญิงที่ใจดีให้ลูกชิ้นเขากิน แถมยังให้เงินติดตัวเขาหนึ่งร้อยบาท เป็นค่ารถกลับบ้านอีก น้องฉันเล่าให้ฟังหมดแล้วแหละ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยน้ำเน่าสุดๆ
ฉันน่ะวุ่นๆกับการหาตัวคนร้าย แต่ว่าตอนนี้จับได้แล้วนะ ก็เลยนึกถึงเธอว่าจะมาตอบแทนบุญคุณที่ช่วยเหลือน้องฉันไว้
ไม่เป็นไรหรอกจ้าที่ฉันช่วยเนี่ย ฉันช่วยด้วยความเต็มใจ แล้วก็นึกถึงคนที่เขาไม่มี ก็เลยอยากลองเปลี่ยนมาเป็นลูกชิ้นพอเพียงขายเพียงแค่ลูกละบาทนะจ๊ะ แต่ฉันเพิ่งขายใหม่ๆก็เลยยังขายไม่ค่อยดีนะจ๊ะ
เอาแบบนี้ไหม ฉันจะให้เธอไปขายลูกชิ้นหน้าโรงงานของฉัน แล้วก็ใช้น้ำจิ้มของทางบริษัทเรา โรงงานของฉันนะ มีพนักงานหลายร้อยคน แถมละแวกข้างๆ ก็มีอีกตั้งหลายโรงงาน ฉันน่ะไม่คิดค่าเช่าเธอแม้แต่บาทเดียว ฉันว่านะ เธอน่าจะพอตั้งตัวได้ แล้วก็น่าจะขายดีด้วย
ขอบคุณมากเลย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าแกทำอย่างเงี้ยฉันก็ขาดรายได้หมดสิ
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็แกเนี่ยเป็นคนไล่เขาก่อน
ใช่จ้ะเมื่อกี้เจ๊ฟิวเพิ่งบอกฉันเองว่าจะให้ฉันออก แล้วก็ ให้คนอื่นมาเช่าแทนไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แกจำไว้เลยนะอย่ามาอกหักกลับมาเช่าที่ฉันอีก ชิ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฉันดีใจมากเลยจ้ะ
เป็นก็เพราะว่าความเป็นผู้ให้ของพี่สาวไงจ๊ะ มาช่วยกัน
เอาแบบนี้ไหมลูกชิ้นที่เหลือฉันเหมาหมดเลยแล้วเราก็ช่วยกันเก็บร้านพอเก็บเสร็จเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูโรงงานของฉัน
มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ได้หมดเลยจ้ะ
ผักสดๆจ้า ผักสดๆแต่พ่อค้าสดกว่านะจ้า สดๆจ้า รับอะไรดีจ้า
เอ่อฉันเอากวางตุ้งโลนึงจ้ะ
กวางตุ้งโลนึงได้เลยครับ
โลนึงเท่าไหร่คะ
โลหนึ่ง ห้าสิบบาทครับ
บาทเนาะ
นี่ครับหนึ่งกิโลพอดีห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันมีผักเน่าด้วยอะค่ะ ลองดูสิคะพ่อค้า
เฮ้ย จริงๆด้วยครับผมขอโทษด้วยนะครับสงสัยพอดีมันหยิบติดมือมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนผักให้ใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับเปลี่ยนให้ใหม่นะ
นี่ได้ค่ะ
เออพอเปลี่ยนใหม่แล้วมันเป็นโลครึ่งอะครับเดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะหยิบใส่ไปแล้วก็คิดตามราคาจริงเลยค่ะ
ได้ครับเจ็ดสิบห้าบาทครับ
เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ช็อปตอนนี้ผักเน่าที่สวนมันหมดแล้วนะพี่
ฮะ
อืมเจ้าของสวนนะบอกว่ามีคนเหมาเอาไปเลี้ยงหมูหมดแล้วพี่
เฮ้ย คิวเพราะแกนั่นแหละมัวแต่ลีลาชักช้าบอกว่าให้ไปเอาตั้งแต่เช้ามืดแกนี่มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วผักเน่าหมดแบบเนี้ย ฉันจะขายยังไงให้มันได้กำไรเนี่ยช่วงนี้ผักยิ่งแพงๆอยู่
นี่พี่ช็อปพี่จะมาโทษฉันอย่างเดียวไม่ได้นะ พี่ก็หาวิธีอื่นที่ได้กำไรสิ ไม่เห็นต้องใช้วิธีแอบเอาผักเน่าไปปนเลย
วิธีไหนอะ
เออพี่ช็อป เราก็ใช้วิธีเพิ่มน้ำหนักตาชั่งสิ
เพิ่มหนักตาชั่ง
อืม
เฮ้ย เอ็งนี่มันซีเรียสจริงๆเลยว่ะ
โอ้ย genius
Genius
yes
ความคิดดีไอเดียดีพี่ชอบ เพิ่มน้ำหนักตาชั่ง ผักไหมคร
ผักจ้าผักสดๆเลยนะจ๊ะ
ับสดๆเลยครับ
ผักสดๆเลยนะจ๊ะ
รับอะไรดีครับ
กะหล่ำโลเท่าไหร่คะ
กะหล่ำโลละสี่สิบ
สี่สิบบาทใช่ไหมคะงั้นเอาอันนี้ สามหัวค่ะ
จ้ะ
สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
เท่าไหร่คะ
เออ สองโลพอดีครับแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่ครับ
เออ ชั่งอีกรอบได้ไหมคะ
สองโลครับ
ฉันก็มาซื้อผักประจำทำไมน้ำหนักมันเพิ่มอะคะ
นี่คุณจะหาว่าร้านฉันโกงอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่านะคะยังไม่ได้บอกเลยว่าโกง
แล้วสรุปจะเอายังไงเนี่ยฮะ
อืม
มายืนงักนานแล้วเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อ
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่คุณผักมันหยิบใส่ถุงไปแล้วอ่ะจะหยิบเข้าหยิบออกอย่างนี้ผักมันก็ช้ำหมดอะดิ
ใช่ร้านที่เนี่ยไม่ใช่ร้านขายของเล่นนะยะที่จะมาหยิบของเล่นๆนะจ๊ะ
งั้นถ้าคุณไม่ไว้ใจกันอะอ่ะเอาไปชั่งเองเลย เห็นไหมว่ามันสองโลคุณจะชั่งอีกกี่ทีกี่ทีมันก็สองโล จ่ายมา
จ่ายก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแปดสิบ
นี่ครับ ผัก ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ผักแค่นี้ทำไมต้องสองโล เออพ่อค้าจ๊ะ ฉันขอยืมตาชั่งชั่งผักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ตามสบายเลยจ้ะ
เฮ้ย โลครึ่งเอง ขอบใจมากนะจ๊ะ น้อยแน่ที่จะโกงใครไม่โกงมาโกงไอ้ ได้เดี๋ยวเห็นดีกัน
ผักไหมครับผักสดๆเลยครับ
ผักสดจ้าผักสดๆเลยนะจ๊ะ
รับอะไรดีครับ
หัวปีโลละเท่าไหร่คะ
โลละสิบบาทครับ
โลละสิบบาทเนาะเอาอันนี้แล้วก็ นี้ค่ะ
ได้จ้ะ
ได้เลยครับ
นี่เลยจ้า
เออเป็นสองโลครึ่งครับทั้งหมดยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ใส่ถุงเลยเนาะอ่ะคิว
ได้เลยจ้าอุ้ย
หลบไปค่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่คืออะไร
เออ คือว่า
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าพวกคุณสองคนโกงฉัน
เออคุณครับคือช่วงเนี้ยต้นทุนผักมันแพงอะครับไหนจะค่าปุ๋ยผมเองก็ต้องมีหนี้นอกระบบที่จะต้องจ่ายผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้อะครับ
ต้นทุนผักมันแพงแล้วฉันล่ะฉันเป็นผู้บริโภคคุณมาโกงแบบเนี้ยฉันก็เสียหายนะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับ ผมจะชดใช้ให้ ทั้งของวันนี้แล้วก็ของวันก่อนเลยครับ นี่ครับสามร้อย
แล้วก็ก้อนหินเนี่ยอย่าเอาไปโกงใครอีกนะ
ขอโทษครับ
โทษนะจ๊ะ โอ้ยพี่ช็อปทำยังไงดีเนี่ยเราใช้วิธีเอาหินถ่วงน้ำหนักไม่ได้แล้วนะโอ้ย
เฮ้ยคิวอย่าพึ่งท้อสิเราอะอย่าไปเคล็ดลาบ งั้น เราก็ใช้วิธีเดิมนั่นแหละถ่วงน้ำหนักตาชั่งแต่แค่เปลี่ยนจากก้อนหินที่มันตามตา เป็นวิธีอื่นแทน
วิธีอะไรอะพี่
ผักครับสดๆเลยครับ รับอะไรดีครับ
หัวปีนี่ขายยังไงจ๊ะ
เอ่อโลละสิบบาทครับ
เอานี่จ้ะ
เอ่อ สองโลครับ
สองโลก็เป็น
ยี่สิบบาทพอดีเลย อ่ะ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอานิ้วกดก็ได้ผลแล้วอะ มันง่ายกว่าเดิมอีกนะ
เอ้าพี่ปัง
เอาไอ้
วันนี้ซื้ออะไรมากินเนี่ย
หัวปลีน่ะว่าจะไปแกงส้มหัวปลีสักหน่อย
โอ้อันนี้ไปซื้อร้านไหน
ร้านตรงนู้นน่ะผักเขาสดดีนะ
พี่ปัง พี่ปังลองเอาหัวปีไปชั่งดูไหมเผื่อน้ำหนักมันขาด
ทำไมไอ้
เอานะพี่ปังลองไปชั่งดูไปะ มาเลยพี่ปัง พ่อค้าจ๊ะฉันขอยืมตาชั่งหน่อยนะจ๊ะ
ตามสบายเลยจ้ะ
พี่ปังลองชั่งดู
ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้พ่อค้าคงไม่ทำแบบนั้นหรอก
เอานะพี่ปังเผื่อน้ำหนักมันขาด ลองดูลองดู
ไอ้ น้ำหนักมันขาดไปจริงๆด้วยอะ
นั่นไง แบบเนี้ยพี่ปังต้องไปเอาเรื่องมันนะยอมไม่ได้พี่ปัง
ช่างมันเถอะไอ้เงินแค่ไม่กี่บาทเองอะพี่ไม่อยากเสียเวลา พี่ไปก่อนนะ
นี่โดนกันมาอีกแล้วใช่ไหม
ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อค้า
วันหลังก็ดูดีๆแล้วกัน
ยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกเหรอ ได้เดี๋ยวเจอดัดนิสัย
รับอะไรดีครับ
ผักบุ้งโลละเท่าไหร่คะ
โลละสามสิบบาทครับรับกี่โลดีครับ
เอาโลนึงค่ะ
ได้เลยครับ เออ หนึ่งโลพอดีครับ <laughs> จ้ะ
หนึ่งโลพอดีเนาะ
จ้ะ
ฉันขอเช็คหน่อยนะคะ
เช็คอะไรอ่ะ เฮ้ย
ก็แค่ครึ่งโลเองนะคะ มันจะโลนึงได้ยังไง
นี่ตาช่างฉันก็ไม่มีหินนะจ๊ะ
เนี่ยตาช่างผมอะได้มาตรฐานจะตายคุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
แล้วทำไมน้ำหนักมันต่างกันขนาดนี้ล่ะคะ
ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าตาช่างผมอะได้มาตรฐานผมขายที่นี่มานานแล้ว นี่ผมถามคุณจริงๆเถอะทำไมคุณต้องจงใจมาแกล้งกันแบบนี้ด้วยอะ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกอะ
งั้นคุณก็ลองชั่งผักอีกรอบดูสิคะ
เห็นไหมครับว่ามันโลหนึ่งพอดีเลย
โลหนึ่งพอดีเหรอคะ แล้วนี่คืออะไรล่ะคะ ไม่ใช้ก้อนหินแต่เอามือกดตาชั่งเนี่ยนะแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงไหนบอกไม่โกง
เออ
คือว่า
คือว่าอะไรคะ
คิ้วพวกแกนั่นแหละ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะครับเดี๋ยว ให้ผมทำยังไงคุณว่ามาเลยครับแต่ผมจะชดใช้ให้ครับ
ใช่จ้ะ
ชดใช้เหรอคะ ฉันได้แจ้งเจ้าของตลาดไปแล้วค่ะไม่ทันละจ้ะ
หนูจ๊ะ ร้านเนี่ยเหรอที่บอกว่าโกงตาชั่ง
ใช่ค่ะคุณป้าหลักฐานคามือเลยค่ะ
โอ๊ย มึง
เออ
เธอสองคนทำแบบนี้ได้ยังไงโกงตาชั่งในตลาดฉันเหรอตลาดป่าไผ่ฉันน่ะสร้างชื่อเสียงมาตั้งสิบห้าปีจะมาพังเพราะเธอสองคนนี่แหละ ไม่รู้แหละ เก็บของไปเลยนะฉันยกเลิกการเช่าแผงของเธอ
เออฉันขอโทษนะจ๊ะ
ไม่ได้นะเจ๊แต่ฉันจะมาทำมาหากินกันที่ไหนอะเจ๊ฉันขอโอกาสเถอะนะนะ
ใช่จ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจจ้ะ
อย่าไล่พวกฉันเลยนะ
จ้ะ
เวลาทำทำไมไม่คิด เวลาผิดจะมาขอโอกาส คงไม่มีโอกาสสำหรับเธอสองคนแล้วแหละ จะออกไปดีๆหรือว่าจะให้รปภในตลาดมาไล่เธอออก
เออไปแล้วครับไปแล้ว ยกต่อเลยคิวไปโอ้ยโอ้ย
ขอบใจมากนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้หนูอ่ะตลาดฉันก็คงเสียชื่อเสียงแย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้ามีอะไรที่ช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยๆกันนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ